พาไปที่นครสวรรค์กันบ้างไปดูปฏิบัติการปราบผีเปรตไม่ใช่ผีที่เป็นสัมภเวสีต้องใช้หมอผีนะคะแต่ว่าปฏิบัติการนี้ค่ะเขาบอกว่าเป็นกลุ่มของคนที่ใช้ความสนิทสนมกับเจ้าอาวาสเนี่ยยักยอกเงินวัดไปนะคะโดยตำรวจก็ไปสนที่กำลังลุยค้นสี่จุดด้วยกันแต่ว่าจุดที่สำคัญที่สุดพบว่าเป็นบ้านของนายสนอทองปรอนอายุหกสิบหกปีคนนี้เป็นไวยาวัจกรวัดห้วยด้วนนะคะสำคัญเลยคือเขาต้องไปค้นหาพยานหลักฐานต่างๆเพราะว่าพบว่ามีความเกี่ยวข้องกับการไปยักยอกเงินของวัดทานทหารหรือว่าวัดห้วยด้วนค่ะ จากการที่ตำรวจไปตรวจค้นนะคะคุณผู้ชมพบว่าบ้านของนายสนอเนี่ยตั้งอยู่กลางบ้านหลังจากนั้นก็มีกระท่อมหลังเล็กๆตั้งอยู่อีกหนึ่งหลังนะคะข้างๆก็เป็นโรงเรือนเลี้ยงหมูแต่จุดที่ไปตรวจค้นแล้วเจอของเหล่านี้มีทั้งเงินทั้งทองเลยนะเยอะที่สุดคือในกระท่อมนะคะมีการพบเหรียญพระเครื่องทองคำเหรียญเนื้อโลหะหลวงพ่อพัดรุ่นต่างๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันหมื่นกว่าองค์ค่ะเงินสดกว่าล้านบาทมีอาวุธปืนสี่กระบอกโฉนดที่ดินเนี่ยรวมมูลค่านับสิบล้านบาทกว่าสิบรายการเลยนะคะแล้วมันไปซุกซ่อนอยู่ในกระท่อมนอกจากนี้ยังพบเหรียญพระเนื้อทองคำที่มีราคาสูงมากนะคะคุณธีรวัฒน์คุณผู้ชม องค์ละ สองถึงสาม แสนบาทหลายสิบองค์ซุกซ่อนอยู่ในกระท่อมแห่งนี้รวมกับเงินอีกนับล้านบาทโดยตำรวจค่ะสรุปผลการตรวจค้นเป้าหมายทั้งสี่จุดมีทั้งบ้านพักของนายสนอนางชัญญาเพชรสายบัวนางบุญเชิดสุขจิตและนายคิมหันตลับนาคไปตรวจยึดสิ่งของต้องสงสัยไว้จำนวนมากรวมถึงมีเงินสดอีกประมาณสามล้านบาทและไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะพบว่ามีเงินในบัญชีอีกประมาณล้านกว่าบาทโฉนดอีกสิบกว่าฉบับรวมพื้นที่ประมาณสามร้อยไร่รถยนต์อีก สองถึงสาม คันและอาวุธปืนสี่กระบอกมีเสียงของตำรวจด้วยค่ะ
เราจะเริ่มทำการสอบสวนแล้วก็ จะชี้แจ้งข้อกล่าวหา ทั้งแต่ละคนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็บางคนก็ เป็นไวยาวัจกรผู้หญิงก็ ดูดูแล้ว น่าจะยังไม่ อ่าไม่ถูกระเบียบไม่ถูกกฎเกณฑ์ที่เราตั้งก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ว่ากัน ตรงนี้เดี๋ยวขอไปนั่งประชุมพิจารณาในภาพรวมก่อนนะครับ
นอกจากนี้มีกี่รายที่คิดว่าจะต้องค้นหรือว่าตรวจสอบ
เรามีเป้าหมายอยู่นะครับเดี๋ยวเราขอปิดไว้ก่อนมันเป็น
เรื่องนี้เริ่มต้นมาจากกลุ่มลูกศิษย์ของหลวงพ่อพัดนะคะหลวงพ่อพัดเจ้าอาวาสวัดห้วยด้วนไปร้องทุกข์กับทางบกปปปบอกว่ามีความสงสัยมากเลยอ่ะทั้งกลุ่มไวยาวัจกรของวัดห้วยด้วนและคนใกล้ชิดของไวยาวัจกรคนนี้ดูเหมือนกับร่ำรวยผิดปกติมีทรัพย์สินในครอบครองผิดปกติและมีพฤติกรรมน่าสงสัยว่าจะไปทุจริตยักยอกเงินของวัดหรือไม่นะคะทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบพบว่าในช่วงระหว่างปี หกสามถึงหกสี่ เนี่ยมีประชาชนนำเงินมาบริจาคให้กับวัดเป็นเงินรวมกว่าสองร้อยล้านบาทนะคะในจำนวนนี้เจ้าอาวาสนำเงินประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาทเอาไปใช้ทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมรวมถึงไปสร้างวัดสร้างโรงเรียนให้กับประชาชนในพื้นที่ ส่วนที่เหลือค่ะได้มาสองร้อยล้านใช้ไป สามสิบสี่สิบ ล้านที่เหลือเนี่ยหายไปหมดเลยและไม่รู้ว่าถูกนำไปใช้ทำอะไรบ้างแล้วก็เอาไปเก็บไว้ที่ไหนดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยไล่แกะรอยเส้นทางการเงินกลุ่มไวยาวัจกรรวมถึงคนใกล้ชิดคือนายสนอนางชัญญาและก็นางบุญเชิดนะคะพบว่ามีหลักฐานที่ว่าทั้งสามคนนี้นำเงินของวัดไปเข้าบัญชีในชื่อของตัวเองด้วยรวมเป็นเงินทั้งหมดน่าตกใจมากนะคะ หกสิบสามล้านสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะยักยอกไปหกสิบสามล้านบาทตำรวจก็เลยอายัดเงินดังกล่าวเนี่ยเอาคืนกลับมาให้กับเจ้าอาวาสเรียบร้อยแล้วนะคะและตอนนี้ก่อนสรุปสำนวนส่งให้ปปช.พิจารณามีความเห็นให้ส่งคดีกลับมาให้ทางพนักงานสอบสวนบก.ปปป.ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายเลยนำมาสู่ปฏิบัติการเข้าตรวจค้นทั้งสี่จุดในครั้งนี้ด้วยนี่คือเขาก็เลยเรียกว่าเป็นปฏิบัติการปราบผีเปรตนั่นเองนะคะเพราะว่าไปยักยอกเงินวัดมา
ไปยักยอกเงินทำบุญ
ใช
นะฮะ
่